มื้อนี้เลี้ยงปู่ตา
มาสองพันห้าร้อย
เลี้ยงลงพี่น้องเลี้ยงลงมื้อนี้เลี้ยงปู่ตาเลี้ยงลง
โอ้ยใจ
ธรรมดาเฮาก็มีนั่นล่ะไก่
กิจกรรมเด้อค่ะ
มีไก่นะ
จ้า
ตอนนี้กำลังกำลังฉีก
จ้าประจำหมู่บ้าน
เลี้ยงปู่ตาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
จังหวัดสกลนครเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ได้
เดือน
จ้าซิซัวไก่ถวายปู่ตา
เดือนหก ออกมาสามค่ำมื้อนี้เลี้ยงปู่ตา
แรงสิไปส่งยันบ่ยังอยู่
ปู่ตา เจ้าปู่เจ้าคุณหอเจ้าปู่เจ้าคุณ
เออ
เลี้ยงลง
เขาเรียกอะไรนะกิจกรรมเลี้ยงลงเนาะ
เออเลี้ยงปู่ตาเลี้ยงลง
ทำไรไถนาให้ได้ขึ้นข้าว
พี่น้องเขาก็มา บ้านอุ้มจานเลี้ยงลงมาเนี่ยฮะ อันนี้เจ้าเจ้าปู่เจ้าปู่ เจ้าปู่เจ้าหม่อม <laughs> เออ นี่แหละพี่น้องเขาก็ได้มาเนี่ย เจ้าปู่เจ้าหม่อมนี่
บอกว่าเอาไว้เราถือรถ
ปู่หอมย่าหอมนี่เจ้าปู่เจ้าหม่อม เจ้าปู่เจ้าหม่อมนี่แม่อะไรนี่ อันนี้อันนี้ตระกูลอุ้มสาพลนี่ ตัวนี้ตระกูลอุ้มพุทธร นี่ตระกูลพรหมหากุล หม่อมและสามหม่อมสามหม่อมสามตระกูล นั่งเรียงกันเสียลายเดี๋ยวแม่ละนี่ เออเพิ่นมาเลี้ยงลงให้อยู่ดีมีแห้งให้ค่ำให้คู่นี่ล่ะ ให้ฝนตกตามฤดูกาล ให้เบิ่งแยงลูกหลาน เบิ่งแยงชาวบ้านอุ้มจานของเฮาให้อยู่ดีมีแห้ง <laughs> เออ
เออ มาได้ลงเป่านี้ได้
เออเลี้ยงหอมมาเนี่ยเลี้ยงปู่ตาเลี้ยงลง
ทางละสามบ้านปักกิ่ง นางสาวนัน ตาปักกิ่ง
เป็นกำละแจกหมู่พร้อมนะ
เจ้าหม่อมเจ้าทอมนี่นะ
แย่งลูกหลานแหละ จำรับเรื่องคือจะก่อนแล้วอยู่ดีเอง
นายโจในตุติไซอุปทรนางไทยอุปทร
แย่งลูกหลาน
ไทยอุปทรทะเบียนรถเพิ่นกันนี่แหละเนี่ย หก เก้าเท่าเก้าแปดสามหกนี่เลขเก่าเนี่ยเด้อ
เอาให้ ทุกทุกจุดนางไงมีความ
พัชรีอุทรเด็กหญิง พัทยานันท์อุทร นางสาว
ไม่ได้เขียนไม่เลยไม่ได้ฝากว่าตัวเองเลย ลืมไม่
เขียนเลย
มันมีกระดาษแล้ว ใครมีกระดาษไหม
ได้
ลืมเลยไม่ได้
สุภานิดานางพิสารพงบุญแยงได้ทำงาน จับขมองเจ้าขวัญได้เออปีละคอกละคอกได้สั่งเข้ามา ปีกายนี่ก็คอกนึง ไปทำการทำงานให้เบิ่งแยงจับขมองเจ้าขวัญได้ขึ้นรถขึ้นเรือกันนะ เออไปรถปลอดภัยสุภนิดาวันพิสาโสรพงศ์
น้ำมันน้ำมัน น้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์เปล่าอีกคันนึงไม่ได้เขียนเลย
อีดำ นี่แหละประเพณี
กับบุเพชร
เลี้ยงลง
บุเพชรเอาบุเพชรใส่เอาเด้อ
ประเพณีภาคอีสานเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าตา เลี้ยงลงเลยน้องเด้อมาเนี่ยฮะ มีอาหารหวานข้าว
น้ำลายน้ำลาย ค่อยที่ดำหน้าบ้าน บ่เฮ็ดหน้าบ้านเนาะเออไก่
โนเนนเก้าสองสี่ห้า ครบรถครบเรือคนได้ดิ ที่เข้าตัวมีบ่
มีช้างมีม้า
ทางมาไป
มีช้างมีม้ามาเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าตา
พักละละ ลูกสมบูรณ์ทุกเรียนเป็นทุก เจ็บจะได้ความไข่จะมีเบื้องแย่งได้บ่นี่
เออ
หน้าอะไรจะให้มีเจ็บมีเป็นได้ให้มีเป็นมีตาย
ให้เบิ่งแย่งลูกเต้าเหล่าหลานแหละ
เครื่องเวียกเครื่องงาน
อืม ให้อยู่ดีมีแห้งคำคูณโชคมาร่ำรวย นั่นนั่นแหละ
มีครบเบิดมีไก่มีหยังอยู่มาลงประจำปีบ้าน รักษาลูกหลานเก่าแต่บ้านที่เมืองเก่าได้ให้อยู่ดีมีแห้ง
ทหารก็มีปืนมีพาให้ล่ะ
นี่แล้วเห็นเอามีพามีข้าวมีหยังล่ะมาอยู่มากิน
ปราบม่านปราบหยังนี้ล่ะ
ปราบม่าน ลมอย่าเอามาเอาแต่ฝน
เออ
ผลคือ
พระมาเรื่องบ่อย่าเอามาได้ผู้ข้าก็ญาติคือกันที่พ่อแม่
ทหารก็มาอยู่นะกินเดียวเลย
ทหารมาอยู่มากินกันนี่แหละมาวันนี้ไปเลี้ยงลงมือชันว่าดีได้
ผู้ใหญ่หมู่เป็ดเพิ่นก็มาแล้วผู้ใหญ่หมู่เป็ด
หมักรักไม่มีโอ้สร้างมีมา
เออเพิ่นก็มาผู้ใหญ่หมู่เป็ด
ให้พ่อผู้วัฒนบินเล่ามาเลย
พ่อมันก็มาได้ธุรกิจเพิ่น
เล่า
แย่งคนไหน
เออบางเยี่ยงนำกันเบิดนี่ล่ะ
เออมีแต่ลูก
ให้ดูแลล่ะ ลูกหลาน
เพิ่นก็มาอัน
เพิ่นก็มานี่ดิ
ทำธุรกิจอยู่ในบ้านเฮา
เออธุรกิจเพิ่นก็หลาย
ดูแลช่วยกัน
ผู้ใหญ่มือหนึ่งเพิ่นก็มามานี่ก็ได้นี่
ได้ก็ปักรักษาเพิ่นเก่าเบิ่งแยงหนาว สร้างบ้านสร้าง
เบิ่งแย่งกันละเนาะ
เออเบิ่งแยงเบิ่งดูแลเดียวเลย
ผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็เบิ่งผู้เฒ่า
แม่นผู้หนุ่มก็เบิ่งผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็เบิ่งผู้หนุ่ม
ผู้เฒ่าก็เบิ่งผู้หนุ่มผู้หนุ่มก็เบิ่งผู้เฒ่า
ก็เบิ่งเดียวไปนี่แหละ
เฒ่าแล้วเบิ่งผู้หนุ่ม
เออ
มันเว้ายาก
มากำนันติมก็มาได้ดิเบิ่ง
เอากำนันตีมอีกโอ้
กำนันพรก็มา กำนันตีมก็มาละ
เออกำนันตีมก็มา มีแต่กำนัน
กำนันตีมก็บ่ได้คู่คือกำนันพรเด้อ
โอ้กำนันหลายเนาะ กำนันหลาย
นายกม่อนจะเบิ่งแย่งกันนะ
บ่ได้เลยเนาะบ่ได้แต่กำนันเนาะ
เมืองไรอาหารหวานข้าวผู้เพียบ กับพี่น้องเฮาผู้ อืม เออหลาย อาหารหวานข้าว
คุยกันนะก็ว่าพวกเปิดก็นี่นะแต่ไม่ให้ต้องละออกมา
นี่แหละนี่อาหารหวานข้าวนี่เพียบ เลี้ยงห่อเลี้ยงลุง
ศาลาไว้จัก
จานตื้อเมา